โอ๊ย คุณเสกแค่ขอโทษค่ะ
เคสทำไมมานอนตรงนี้ทำไมไม่ไปนอนตรงนู้น
ไม่เป็นไรค่ะ เคสนอนบนโซฟาได้ค่ะ
เธอไปนอนบนเตียง ส่วนฉันเนี่ยจะนอนโซฟาเอง
ไม่ได้หรอกค่ะ คุณเสกตัวใหญ่อะค่ะ จะนอนบนโซฟาได้ยังไงคะ
นี่ ไม่เถียงสักวันจะได้ไหม ฉันบอกให้เธอนอนที่เตียงเธอก็ไปนอนที่เตียง ส่วนฉันเนี่ยจะนอนโซฟาหรือนอนที่ไหนก็นอนได้หมดแหละ
แต่ว่าเค
ไม่ต้องเถียง ไม่งั้นเนี่ยเราก็นอนโซฟาไปด้วยกันเลย
คุณเสกคะเคสนอนบนเตียงได้ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ
ไม่จริง ทำไมเสกทำแบบนี้
มีอะไรนะอีกผัวแกทำอะไร แม่ดูสิ
มีอะไรป้า
โอ้โห
อะไรเนี่ย
ไอ้เชียบไหนแกบอกว่าสองคนนั่นไม่นอนห้องเดียวกันไง จูบกันขนาดนั้นมันจะเหลือเหรอวะฮะ ไม่ใช่เรื่องเลยเว้ย
ฉันกับเคสเราสองคนรักกัน และเราจะแต่งงานกัน ถึงแกจะทำอะไรก็ตาม เคสไม่มีวันรักแก เลิกยุ่งกับเคสซะ ถ้าไม่อยากโง่
ฉันจะไม่ยอมโง่เด็ดขาด ไม่มีวัน
รอครับคุณชาติ
สุนทรตกลงคุณเสกจะกลับมาบ้านกี่โมง ฉันให้คุณเคสเขาเตรียมอาหารไว้ให้
รอสักครู่นะครับ คุณเสกครับ คุณชาติโทรมาถามว่าจะกลับบ้านกี่โมงคุณเคสจะเตรียมอาหารไว้ให้ครับ
ข้าวห่อไข่ค่ะ ชื่ออาจจะฟังดูเหมือนเป็นอาหารง่ายๆแต่เคสรับรองเลยนะคะว่าอร่อยมาก
ข้าวห่อไข่รูปหัวใจด้วย
น่ารักไปใช่ไหมคะ ตอนแรกเนี่ยเค้กก็คิดว่ามันอาจจะดูกุ๊กกิ๊กไปหน่อย แต่เนื่องในโอกาสพิเศษแบบนี้เค้กก็เลยคิดว่าเค้ก
หยุด หยุดได้แล้ว ฉันไม่อยากได้ยินเธอพูดอีก
แล้วข้าวห่อไข่ล่ะคะ คุณ เคสทำอะไรให้คุณไม่พอใจเหรอคะ หรือว่าถ้าคุณไม่ชอบข้าวห่อไข่เนี่ยคุณก็บอกเคสดีๆก็ได้นี่คะเคสจะได้ไปทำอย่างอื่นให้
ไม่ต้องทำอะไรทั้งนั้น แล้วเลิกยุ่งกับฉันสักที
คุณเสก คุณเสกคะเดี๋ยวก่อนค่ะเคสไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะเคสทำอะไรผิดคะทำไมคุณถึงต้องทำร้ายจิตใจเคสขนาดนี้
ฉันบอกให้เธอเลิกวุ่นวายกับฉันไง
เคสไม่ได้วุ่นวายคุณสั่งให้เคสทำอาหารเคสก็ทำคุณบอกให้เคสทำอะไรก็ได้ที่เคสอยากทำแล้วเคสจะไปรู้ไหมคะว่าคุณไม่ชอบข้าวห่อไข่อะ
ฉันไม่ได้ไม่ชอบข้าวห่อไข่เข้าใจไหม
แล้วคุณเททิ้งทำไมคะ คุณรู้ไหมคะว่าเคสตั้งใจทำขนาดไหนอะเคสอยากให้คุณชอบอยากให้คุณพอใจอะ
นี่ ก็ไม่ต้องทำอะไรให้ฉันทั้งนั้น ไม่ต้องทำตัวน่ารักเลิกหว่านเสน่ห์ใส่ฉัน แล้วก็ไม่ต้องทำให้ฉันชอบ
เคสก็แค่ทำตามที่คุณสั่งก็แค่นั้นเอง
เร็วๆสินางนี่
รู้แล้วอุ๊ย จะหยุดทำไมเนี่ยรีบๆไปสิ
ว่าไม่ทันแล้วมั้งนางปู
พอดีเคสมีธุระนะคะเคสรีบพี่ปูรอเคสอยู่ค่ะ
ใจเย็นๆสิจ๊ะสาวน้อย
คุณจะทำอะไรคะ
หนูรู้ตัวไหมว่าหนูเนี่ยเป็นคนที่มีเสน่ห์มากนะ ดูสิ หน้าตาตื่นกับกวางป่าไร้เดียงสา น่ารัก น่าเอ็นดู <laughs> ไม่กวางน้อย
อย่าเข้ามานะคะไม่งั้นเคสจะร้องให้คนช่วย
ไม่เอานะหนู ฉันเนี่ยชอบเด็กที่ว่าง่าย ทำตัวดีๆแล้วก็ไม่งอแง แล้วฉันจะมีรางวัลให้ ค่าตัวหนูเท่าไหร่ หนูบอกฉันมาเลย ฉันพูดไม่อั้น หรือว่าจะเอา option เพิ่มอย่างเช่น กระเป๋า นาฬิกา หรือว่าเพชรดิ ขอแค่หนูเนี่ยเอ่ยปากบอกฉัน ฮะ
อย่าเลยค่ะนี่คุณจะทำอะไรเนี่ยเคสบอกให้ออกไปไงคะออกไปสิ
เดี๋ยวสิ
ปล่อยเคสนะคะเคสบอกให้ปล่อยไงคะ
ไปไหนอะ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆสิ อยู่นิ่งๆ
เคสบอกให้ปล่อยไงคะพี่ปอใจเย็นๆช่วยเคสด้วยค่ะช่วยด้วย
บอกแล้วไงจ๊ะว่าอย่าดื้อหรือว่าจะให้ฉันเนี่ยต้องใช้กำลัง บอกแล้วไง ว่าอย่าดื้อ
ปล่อยได้ปล่อยไป คุณทำอะไรเนี่ย ปล่อยค่ะ
ทำสิ เธอต้องทำเพราะเป็นหน้าที่ที่ฉันจ้างเธอมาฉันจ้างเธอมาให้ดูแลฉันไม่ใช่ให้ไปดูแลคนอื่น
นี่คุณพูดเรื่องอะไรอะคะ ปล่อยนะคะ
เอาก็เรื่องงานพิเศษของเธอ ที่เธอไปหาลำไพ่พิเศษกับคนอื่น เธอโกงใช่ไหม
เคไปทำเวลาว่างค่ะแล้วเคก็ลางานแล้วเคไม่ได้โกงคุณสักหน่อย
ที่เธอมีเวลาว่างขนาดนั้นเลย เวลาว่างที่ต้องดูแลฉันแต่เธอเอาไปเสนอตัวกับให้คนอื่นเขา นี่ ฉันจ้างเธอมาให้เป็นเมียฉันนะ
เคเปล่านะคะคุณเสกคุณเสกปล่อยเคนะคะ
นี่ฟังนะ ตลอดเวลา ฉันบ่ายเบี่ยงเรื่องทำกิฟมาโดยตลอด เพราะฉันเชื่อว่าเธอเป็นเด็กไร้เดียงสาอ่อนโยน แต่ดูนี่สิ อะไรอ่ะฮะ
คุณเสกพูดเรื่องอะไรนะคะเคไม่รู้เรื่องนะคะปล่อยเคนะคะคุณเสกปล่อย
นี่
เคบอกให้
ไม่ จะดิดดิ้ง ในเมื่อมันเป็นอาชีพเธออยู่แล้วจะไปทำกิฟให้โรงพยาบาลเขาเสียเวลาทำไม มีอะไรที่นี่แหละดีแล้ว
คุณเสกปล่อยเคนะคะ
จะไปไหน
คุณเสกปล่อยเคเดี๋ยวนี้เลยไม่
ไม่
บอกให้ปล่อยคุณเสก คุณเสกปล่อย คุณเสกปล่อยเคนะคะ
ทำไมเธอถึงทำกับคนอื่นได้ แต่กับฉันเธอทำไม่ได้ไงนะ
คุณเสกพูดเรื่องอะไรอะคะ เคไม่รู้เรื่องอะ
ทำไมฉันถึงเป็นคนเดียวที่เธอเกลียดเคส
คุณเสก
บอกมาคำเดียวเลยนะ ว่าเธอเกลียดฉัน และเรื่องนี้จะจบลง
รักไปโดยไม่มีเหตุผล รักเธ อโดยไม่มีข้อแม้ โดยไม่แค่ ไม่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นอย่างไร เธอใจเธอไม่จริงอย่างนั้นหยุดฉันที่ได้ไหม ก่อนที่หัวใจ จะรักเธอไปกว่านี้